เอาละครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาสอนท่านผู้ชมเพิ่มยอดบันทึกในคลิปวิดีโอ TikTok กันเนาะอ่ะขั้นตอนจะเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวก็ให้มาทำตามผมกันได้แบบง่ายๆกันได้เลยเนาะอ่ะก็ก่อนอื่นเลยนะครับผมให้เราได้กดมาที่ Google กันนะครับผมแล้วก็ให้มาพิมพ์ค้นหาที่ตรงนี้ตามผมไปกันนะว่า เค เอ็ม เอ็ม ขีด เอช แบบนี้เนาะอ่ะให้พิมพ์ค้นหาตามมานะครับผมอ่ะตามมาเลย อ่ะแล้วพอได้พิมพ์ค้นหาตามมาได้แบบนี้แล้วนะครับผมเราก็จะเจอเป็นเว็บไซต์นี้นะครับผมก็ให้เราได้กดเข้าไปกันได้ของที่ในเว็บไซต์เนาะ อ่าแล้วก็พอได้กดเข้ามากันแล้วที่ในเว็บไซต์ผมในเว็บไซต์เขาก็จะมีหน้าต่างให้เราได้กดลงชื่อใช้งานกับสมัครสมาชิกกันเนาะสำหรับใครที่ได้เข้ามากันแล้วผมแล้วไม่มีสมาชิกก็สามารถที่จะกดสมัครสมาชิกกันที่ตรงด้านนี้กันไปได้เลยเนาะ อ่ะแล้วก็พอได้กดสมัครสมาชิกกันมาแล้วผมในหน้าต่างการสมัครสมาชิกเขาก็จะมีให้เราได้กรอกข้อมูลของเราไปทั้งชื่อทั้งอีเมลรหัสผ่านอะไรแบบนี้นะครับผมแล้วก็มาติ๊กที่ตรงข้างล่างนี้ไปเพื่อเป็นการยืนยันเนาะแล้วกดสมัครไปนะผมแต่นี้ง่ายๆก็จะเป็นการสมัครกันได้แบบเป็นที่เรียบร้อยเลยเนาะหรือในตรงส่วนด้านนี้สำหรับใครผมที่มีสมาชิกกันอยู่แล้วแล้วอยากจะลงชื่อใช้งานก็ให้ได้มากดลงชื่อเข้าใช้งานที่ตรงด้านนี้กันไปได้เลยนะผมก็ให้เราได้กดกันไปเนาะ อ่ะแล้วก็พอได้กดลงชื่อใช้งานกันมาแล้วหรือว่าได้สมัครสมาชิกกันมาแล้วเนาะที่หน้าต่างแรกของเว็บไซต์ก็ได้เป็นอย่างนี้เลยนะครับผมก็ได้มีหมวดหมู่บริการให้กับเราสามารถที่จะเข้ามาก็เลือกทำการกันได้เนาะหรือว่าจะมียอดเงินที่อยู่ในส่วนตรงด้านนี้นะครับผมให้กับเราได้สามารถที่จะเข้ามาก็ทำการกันได้เนาะสำหรับใครที่ได้เข้ามากันแล้วในเว็บไซต์นะครับผมหากว่าไม่มียอดเงินในส่วนตรงด้านนี้นะผมก็สามารถที่จะกดเข้ามาที่การเติมเงินตรงนี้กันได้เนาะ อ่ะเพียงแค่ได้กดเข้ามากันแล้วที่ในการเติมเงินผมที่หน้าต่างการเติมเงินเขาจะมีหน้าต่างแบบนี้เลยเนาะให้กับเราสามารถที่จะเข้ามาแล้วก็เติมเงินกันได้เนาะและแถมยังสามารถที่เลือกช่องทางในการเติมเงินกันได้ด้วยครับผมช่องทางตอนนี้เขาจะมีทั้งหมดห้าช่องทางในการเติมเงินให้กับเราสามารถที่จะเลือกเติมเงินกันได้เนาะหากใครที่เกิดสนใจช่องทางไหนในการที่เติมเงินนะผมหรือสะดวกช่องทางไหนก็สามารถที่จะเลือกกันไปได้เลยเนาะ อ่ะก็ทำผมตามนี้กันไปเลยหรือว่าใครที่เติมเงินกันไปได้แล้วและมียอดเงินกันอยู่แล้วในส่วนของตัวเว็บไซต์ก็ให้สามารถที่จะกดกลับมาที่ในส่วนหน้าต่างเดิมของเว็บไซต์กันได้เลยเนาะ อ่ะแล้วพอเราได้กดกลับมากันแล้วที่หน้าต่างเดิมของเว็บไซต์เราทีนี้เราจะทำการของแพลตฟอร์มมาไหนเราก็เลือกกันไปของแพลตฟอร์ม TikTok เนาะที่เราทำกันก็มาเลือกนะผมแล้วก็เลือกหมวดหมู่ อ่ะหมวดหมู่นะครับผมทีนี้เราจะทำการเป็นการเพิ่มยอดบันทึกของคลิป TikTok เนาะอ่าก็เดี๋ยวเลือกตามผมมานะผมก็คือบริการแนะนำ TikTok แล้วก็มาเลือกที่บริการนะผมแล้วก็เลื่อนหาดูเนาะอ่าเพิ่มยอดบันทึกของคลิป TikTok ก็อยู่ตรงนี้ให้เราได้กดกันไป อ่าและเลือกกันได้แล้วทั้งหมวดหมู่และบริการตามมาแบบนี้แล้วผมทีนี้เราได้กดกลับมาที่คลิปวิดีโอ TikTok ของเราเพื่อมาทำการคัดลอกลิงก์ อ่าแล้วพอได้ลิงก์คลิป TikTok เรากันมาแล้วให้ลิงก์มาวางพอวางลิงก์กันได้แล้วแบบนี้ก็ให้เราได้ใส่จำนวนที่การจะเพิ่มไปได้เลย อ่ะแล้วก็พอได้ใส่ทั้งลิงก์ก็จำนวนได้แล้วแบบนี้ก็ให้เราได้กดสั่งซื้อกันได้เลยเนาะ อ่าแล้วก็พอได้เราได้กดสั่งซื้อกันไปแล้วแบบนี้นะครับผมการสั่งซื้อของเราก็จะมีระบบขึ้นมาแจ้งบอกกับเราให้ดูกันได้เป็นแบบนี้เลยเนาะและแถมในการสั่งซื้อกันไปนะผมการสั่งซื้อของเราก็จะมีระบบขึ้นมาแจ้งบอกให้เราดูกันได้เป็นแบบนี้หรือว่าจะกดเข้ามาดูที่ประวัติการสั่งซื้อตรงนี้กันก็ได้ครับผมให้เราได้กดเข้ามากันเนาะ อ่ะแค่ได้กดเข้ามาที่ตรงนี้เขาก็จะมีการเป็นการแจ้งบอกยอดและสถานะให้ดูกันได้เป็นแบบนี้เนาะก็อย่างเมื่อกี้ก็คือการเพิ่มยอดบันทึกของคลิป TikTok นะผมก็ขึ้นแจ้งบอกผมว่านะครับว่าเราดำเนินการอยู่เนาะเพียงแต่นี้ง่ายๆก็ให้เราได้รอกันไปก่อนได้เลยสักครู่ไม่ต้องไปใจร้อนเนาะหรือส่วนตรงหน้านี้สำหรับใครผมที่เห็นกันไปแล้วว่ายอดเลิกสถานะอยู่ในสถานะอะไรแล้วเป็นยังไงเนาะอ่ะแล้วเกิดสนใจที่อยากจะดูหมวดหมู่หรือบริการอะไรอื่นๆการเสริมเพิ่มเติมในระหว่างนี้อ่ะอยากจะทำการนะผมก็สามารถที่จะเข้ามาดูที่ตรงนี้กันได้ผมที่คำว่าบริการเนาะ อ่าแค่ได้กดให้มากันแล้วที่หน้าต่างบริการนะผมหน้าต่างตรงนี้เขาได้เป็นหน้าต่างที่ลงหมวดหมู่บริการอะไรทั้งหมดของเว็บไซต์ในตรงนี้ผมให้กับเราสามารถที่จะเข้ามาแล้วก็ดูกันได้เนาะหากใครที่เกิดสนใจอยากจะเข้ามาใช้งานหรือเข้ามาทำการอะไรยังไงในส่วนของตัวเว็บไซต์ผมเพียงแค่กดเข้ามาที่คำว่าบริการแล้วก็มาเลือกดูหมวดหมู่บริการอะไรกันแบบนี้เนาะเป็นทีนี้ง่ายได้เป็นการเลือกดูหมวดหมู่บริการกันได้แบบง่ายๆกันได้เลยเนาะอ่ะหรือในส่วนตรงด้านนี้สำหรับใครผมที่ได้เข้ามาใช้งานกันแล้วหรือเข้ามาทำการอะไรต่างๆกันแล้วเนาะเกิดมีปัญหาหรือขัดข้องหรือว่ายังไงในส่วนของตัวเว็บไซต์ผมก็ให้สามารถได้กดกลับมาที่ในส่วนหน้าต่างเดิมของเว็บไซต์กันได้ครับผมเราได้กดกลับมากันเนาะ อ่ะและก็พอเราได้กดกลับมากันแล้วที่ในส่วนหน้าต่างเดิมของเว็บไซต์เรานะผมที่หน้าต่างเขาก็ได้เป็นอย่างนี้เลยเนาะให้กับเราสามารถที่จะกดเข้ามานะครับผมเพื่อมาแจ้งปัญหากับแอดมินในส่วนตรงนี้กันได้ผมที่คำว่าติดต่อแอดมินเนาะเขาก็จะขึ้นช่องทางในการติดต่อกับแอดมินขึ้นมาสองช่องทางแบบนี้เลยนะผมสำหรับใครที่เกิดมีปัญหาเนาะหรือว่าสำหรับใครที่มีปัญหาแต่แค่อยากจะลองสอบถามก็สามารถที่จะเข้ามาก็เลือกช่องทางเพื่อไปสอบถามได้เหมือนกันนะผมกับการตรงนี้เนาะอ่ะใครเกิดมีปัญหาขัดข้องหรือว่ายังไงอะไรก็ตามในส่วนของเว็บไซต์ผมก็สามารถที่จะเข้ามาแจ้งหรือสอบถามปัญหากับแอดมินในส่วนตรงนี้กันได้เลยเนาะ อ่ะและเผื่อใครในส่วนที่ตรงนี้ที่ได้ใช้งานกันไปแล้วหรือว่าทำการอะไรต่างๆกันไปแล้วในเว็บไซต์ไม่ได้มีปัญหาหรือขัดข้องหรือว่ายังไงเลยในตัวของเว็บไซต์แล้วผมก็สามารถนะครับผมสำหรับใครที่ได้ใช้งานกันไปแล้วแล้วเกิดสนใจอยากจะแนะนำเพื่อนหรือคนรู้จักเข้ามาใช้งานเว็บไซต์ตามดูเนาะอ่ะก็ง่ายๆเลยนะผมเพียงแค่เรากดเข้ามาที่ตรงนี้ผมที่คำว่าแนะนำเพื่อนเนาะ อ่ะเพียงแค่เราได้กดเข้ามากันที่การแนะนำเพื่อนนะผมพอได้เข้ามากันแล้วก็มาคัดลอกลิงก์อยู่ตรงนี้ไปส่งให้เพื่อนหรือคนรู้จักเนาะแล้วก็ให้เพื่อนหรือคนรู้จักให้เขาได้เข้ามาในลิงก์เว็บไซต์แล้วผมเพื่อเข้ามาใช้งานแล้วก็เข้ามาทำการอะไรต่างๆกันไปเนาะคือทีนี้ง่ายๆนะผมก็ได้เป็นการแนะนำเพื่อนหรือคนรู้จักให้เขาเข้ามาใช้งานเว็บไซต์กันได้แบบง่ายๆกันได้เลยเนาะสำหรับใครที่สนใจอยากจะให้เพื่อนหรือคนรู้จักเข้ามาใช้งานเว็บไซต์ผมก็สามารถที่จะกดเข้ามาในลิงก์เว็บไซต์เพื่อเข้ามาใช้งานในส่วนตรงนี้กันได้แล้วผมให้เราได้คัดลอกไปส่งให้เขาเนาะ อ่ะหรือว่าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะผมเดี๋ยวผมจะลองพาท่านผู้ชมกลับมาดูที่ยอดบันทึกคลิป TikTok เรากันดีกว่าเนาะ อ่าก็ตรงนี้เดี๋ยวเราจะลองดูหน้าจอกันดูว่าหัวยอดเพิ่มขึ้นหรือยังหรือว่าเป็นไงบ้างเนาะ อ่ายอดก็อาจจะยังไม่ขึ้นแบบนี้นะผมเราก็ไม่ต้องใจร้อนกันไปเนาะเดี๋ยวให้ทำการรอกันไปก่อนสักครู่นะผมไม่ต้องไปใจร้อนเนาะอ่ะแต่อย่างของผมผมก็จะรอเหมือนกันนะผมแต่ก็เพื่อไม่เสียเวลาคนดูเดี๋ยวผมตัดภาพไปตอนผมนั่งรอจนยอดขึ้นเยอะแล้วหรือขึ้นเสร็จเลยก็แล้วกันเนาะ เอาละครับผมเรากลับกันมาจากเมื่อกี้นะครับผมที่เราได้ทำการสั่งซื้อกันไปแล้วก็นั่งรอสักครู่เนาะตอนนี้ยอดบันทึกของคลิป TikTok เราเขาก็ได้เพิ่มขึ้นมากันที่เรียบร้อยแบบนี้แล้วเนาะอ่ะก็เพิ่มขึ้นมาจะเสร็จเป็นแบบนี้แล้วนะผมและแถมวิธีขั้นตอนในการทำก็ง่ายๆแบบนี้ด้วยเนาะสำหรับใครที่ได้ดูกันไปแล้วเกิดสนใจอยากจะเข้ามาใช้งานหรือจะเข้ามาทำการแล้วผมก็สามารถได้กดเข้ามาในลิงก์เว็บไซต์เพื่อได้สามารถที่จะเข้ามาใช้งานหรือเข้ามาทำการผมกันได้เลยเนาะอ่ะหรือว่าใครที่ได้เข้ามาใช้งานหรือเข้ามาทำการต่างๆกันไปแล้วเกิดมีปัญหาอะไรขัดข้องหรือว่ายังไงก็สามารถที่จะแจ้งปัญหาแอดมินในส่วนที่ผมได้สอนกันไปได้เนาะอ่ะและเผื่อใครที่ได้เข้ามาใช้งานเว็บไซต์แล้วก็อยากจะใช้งานเว็บไซต์กันได้แบบง่ายๆก็สามารถที่จะมาดาวน์โหลดแอปพลิเคชันของทางเว็บไซต์ให้ไปใช้บนแพลตฟอร์มหรืออุปกรณ์ที่ท่านสะดวกเพื่อได้ใช้งานกันแบบง่ายๆกันก็ได้เนาะอ่ะแล้วก็ในส่วนคลิปในวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วด้วยเนาะหากว่าวันนี้พูดอะไรผิดไปหรือทำอะไรพลาดกันไปก็ต้องขออภัยกันด้วยเนาะหรือถ้าหากพูดอะไรไม่เข้าใจอะไรยังไงก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับผมแต่ถ้าหากวันนี้ดูกันไปแล้วไม่ได้เห็นว่าพลาดอะไรแล้วก็ให้อภัยกันได้ต้องขอบคุณด้วยผมได้รับชมเนาะในคลิปวิดีโอในวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วก็ขอบคุณนะครับ